การที่เขาจะเลือกไผ่คนไหนคนนึงมาเป็ี่ยนชีวิตครูของเขามันจะต้องเห็นให้ชีวิตของเขามันดีขึ้นหลายก็ตอนที่เขาอยู่คนเดียวโมเมนว่าเขาจะเลือกไผ่ก็ได้เขามาก่อนโมเมนว่าเขาแบบไงมาแล้วเขาเห็นมูแต่งงานเขาก็อยากแต่งงานแบบมูเห็นผู้นั้นเอาผัวเขาก็อยากเอาผัวคือมูอย่างประมาณนี้ซึ่งสาหรับครูทุกต่ายคิดว่าครูอยากจะแนะนําน้องๆหลายๆคนนะที่กําลังเกิดไม่ใ่ลุ้นมาแล้วอยากที่จะแบบ ให้การมีชีวิตครูนี่มันเป็นการคู่สร้างคู่สมขึ้นไปเนาะครูแนะนําแบบนี้ว่าการเลือกครูนี่นะมันคือการที่เขาต้องเบิ่งว่าเขาจะอยู่กับคนนี้ไปตลอดชีวิตนี่นะพอของลูกของเขานี่นะจะต้องเป็นคนแบบไหมีการมีงานแบบไดมีทัศนคติ ในการใช้ชีวิตแบบไหนขี้ที่ขี้เหนียวบอเป็นคนเอือ้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาและถ้าหากว่าคนในครอบครัวของเขามีความเดือดห้อนสามีของเขาผู้นี้เต็มใจที่จะซอยพอซอยแม่เฮาบอ,อย่างพวกนี้มันมันต้องคิดหลายได้เพราะว่าถ้าเฮาเอาไผ่ก็ได้เข้ามา โดยที่เขาบบเบิงเลิกๆในพื้นฐานหัวใจคนแบบนั้นะนะมันจะมีปัญหาไหลเนหลังเจ้าก,ก็เคยจะเห็นเนาะแบบว่าเออพ่อแม่บสบายหรือว่าพ่อแม่ต้องการความ่วยเหลือแล้วผัวเขาโบาอยากซอยผัวเขาโบอยากให้ผัวเขาบาาขาบาได้อยากที่จะเต็มใจซอยทางบ้านของเขาอย่างพวกนี้มันมีมันบอนั่นแหละคือการที่เขาบาได้เบิงพื้นฐานตั้งแต่แรกว,ว่าคนที่จะมาเป็นสามีของเขาเป็นผัวของเขาที่เขาจะอยู่ไปจนฮอดมือตายนะแมนมีนิสัยแบบใด มันก็เลยเหตุให้เกิดการยาห้างเกิดการปะกันมีลูกแล้วเลิกลากันมันก็เลยเหตุให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นที่ครูว่ามานันหนีกับบุมแมนเออร์ครูทุกตาน,นี่เลือกได้ดีตั้งแต่แรกบุมแมนได้มีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนมันจึงเอามาเว่าสู่ฟังว่าเขาต้องเลือกแบบไดเขาต้องเบิงแบบไดเบิงคนนี่นะถ้าเขาเบิงเขาเจอคนดีเลยเขาก็เป็นบุญเม็นวะถ้าได้ผัวดีมันยิ่งก็ถึงลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะมันยิ่งกว่านั้นเลยเพราะว่าคนนี่จะเป็นคนทีเวลาเขาเจ็บ เราก็อยู่ข้างเขาเวลาเขามีความสุขเราก็อยู่ข้างเขามันคือคู่ทีห่วมทุกข์ห่วมสุขนั่นเองเนอะสำหรับน้องๆทีกําลังเลือกอยู่กับเบิรงให้ดีๆเด้อหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สําหรับหลายๆคนเนาะคลิปนี้ครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี